ลงสตาร์ทำคะแนนได้หลาย
ที่มันโกแก่ครับ
เป้าหมายคือ370นั่นคือเป้าหมาย คุณทำได้ไหม นักวิ่งหน่อยเพชรบ้านนา โกแก่มันทุกเม็ด ขออีกหนึ่ง โกแก่ จงโชคดี
3 2 1ไป ไปไป
ที่เรียกเลยครับโกแก่
โอ้แก่มันทุกเม็ด น้องกลับไป
ครับของเพิ่นเนี่ย ลงโต เบน
เดินออก ลามป้า ลามป้า ล่างโดนใจเงาๆด้วยไอ้ลิง จนเกินไปบ่ สมควรแก่เวลาแล้วโยกอย่างนี้ ไหลเลยนะ โยกอย่างนี้ ไหลเลยนะ
โยกแล้ว เคยวังหินครับ
รับเองให้สนามจากเมืองศรีขอให้ท่านจงโชคดี
3 2 1ไป ที่นี่เลย
ที่รี่เลยครับเคยวังหิน
ทะลุทะลวงดีมากๆรุ่นที่มาใหม่
ขึ้นงามครับครับ
ประเภทลำโตแล้วมันอยู่ใจห้วนไหม
ลำโตดีแห้ง ทีมงานเคยวังหินครับ เขาเมฆเรียบร้อย
การสปิดประจากคนสร้างจังหวัดแรกเยี่ยม
รอลุ้นครับ
โอ้ ตึงตึงแล้ว
ลำดับครับน้องโบม
เอ้ย บ่สมคิดมักมาเฮ็ดตุกคักแค่เบ
ครับ ก็ว่ากันนะครับ ของมันเป็นไปแล้ว
มาแล้วพะเลยครับน้องโบม
จบ3 2 1
นาซาประเทศไทยครับ
ไป ไปเรียบร้อย
ที่รี่เลยครับ
โอ้ยจะมันถึงงาม
เป็นงามแห้งครับ
ที่รี่เลย
เสียนัดสั่งลุย เลือดปากมา ไปอีก ดันไป ดันครับ โนมโต หางวาง
เรื่องต่อไปครับ เบนน้ำชัยครับ ใส่ผู้ทัน ที่รี่เลยครับเบนซ์นำชัย เขาเมฆเรียบร้อย สุดยอดในการเดินทางครับ เล่าล้วนครับ จอมขมังเวทครับ ที่รี่เลยครับ จอมขมังเวทเพิ่นว่า ตีเข็น ขีดเส้นขึ้นเลย เสร็จเรียบร้อยครับ รอลุ้นเวลา